มื้อนี้แรกนี่ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับยังเอ่ยยังอายสู้ขู่สุกคนครับมื้อนี้มากินลวกไส้ตันเด้อพี่น้องเอ้ยว่านะ พวงไงครับว่านะ เด้งดึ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 งพี่น้อง สวยๆเหมือนกันครับ
ผักหยัง เอาผักหยัง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อจ้าแฟนคลับสุหม่องสุบ่อน
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับผม
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้า
มื้อนี้แรกนี่ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับยังเอ่ยยังอายสู้ขู่สุกคนครับมื้อนี้มากินลวกไส้ตันเด้อพี่น้องเอ้ยว่านะ พวงไงครับว่านะ เด้งดึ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 งพี่น้อง พร้อมหมึกสายเด้อครับมื้อนี้ หมึกสายครับนี่หนวดครับไม่ต้อง ปลาหมึกตัวเถิก แต่หนวดนะพี่น้อง
บ่แม่นหมึกสายหมึกกระดอง
หมึกหยัง บ่กระดองหน่อยติโอ้ยก็บ่ฮู้จักนอนแนวมื้อนั้นเนาะพี่น้อง
แม่นหมึกกระดอง หมึกกระดองจ้า
อ่ะอย่างไรมาแซ่บๆกันเด้อครับมื้อนี้ สีแซ่บๆกันตอนสีแรงๆครับพี่น้องพาพี่พาน้องกินแรงหลับไปมา
ตอนแรกเพิ่นบ่จำเด้พี่น้อง
แม่น บอกหลายยายห้างบ่ได้พี่น้องหิวข้าวแล้ว
ขออันนี้เด้อ
บู๊ย
บ่ได้กินข้าวเด้ปุ้ย
เอากินหยังก็ใส่เข้าไป
น้ำจิ้มให้ปุ้ยเฮ็ดเองซีฟู้ด
แซ่บปะ ยำกรุบๆแต่ว่า น้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันคือสับปิงโชครถจ้ะเนาะ คนละงองแรงๆอยู่
อืม
มาครับมา
เกลือกระเทียม
สวยๆเหมือนกันครับ
ผักหยัง เอาผักหยัง แตงอีหลีเด้อพี่น้องเนี่ย แตงจริง
เอา
บ้านเฮาเอิ้น ทางอื่นมันสิเอิ้นแตงหยังบ่
คือโชครถอีเลย น่ะ จับแจกห้อง
ฟังฟังฟัง
พักให้เทียบ
จักเที่ย หนึ่ง สอง ห้าเที่ย
กรอบ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อจ้าแฟนคลับสุหม่องสุบ่อน เอาเสือจ้ะ ยำได้บ่เลยปุ้ย เอาคำพอดีเจ้าของเด้อพี่น้อง
ครับ อากาศเสียงแรงเลยพี่น้องเลยเว้นกลางตกดินครับ ลวกใส่หมูขาวจั๊วเลย
มันมีหยังมัน
ใจเนาะ
เพิ่นว่ามดลูกมันแม่นบ่
อือ
มดลูกหมู มันที่แรกเข้าใจว่านั่นแหม
หยัง
ตัวเดียวอันเดียวแหม ของวัดของอันหมูถึกแหม
จู่ๆอ่ะ <coughs> เอาแม่น แต่งไปกินลงราง
เห็นไหนสิได้กินเท่านี้
อันใด อืม ครับ
เอา
อืม
ข้างออกไกลๆกันพี่น้อง
ข้างสวยแล้ว
นกหยัง
นกยังบ่
อืดอืด
อันนี้มีอีกแนวหนึ่งแน่นอนจ้องเฮาอยู่ ไก่
มันเป็นตาย้าน
เอามันก็เรียกเบิ่งเนาะ อืม
มาเด้อพี่น้อง มันไปข้างล่างนั่นแหละ ดอกผักกระแจด โอ้
อืม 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 แม่มาเคี้ยวกินครับ อืม
พี่น้องถ้วยใหญ่โพดบ่
อืมก็ดี พอดีครับ ลุงต่ำคำมาก
นกมัน
<coughs> มาไปเลยพี่น้อง
อุ๊ย มันยังจังหลุดมือดีแต่ปุ้ย
บ่จำ
เอามันจำบ่ได้ได้ยัง ไม่จำอยู่ เอาไปเอา
โอ้ ของไง เอามีดวะ
บ่
ไก่หมู พอดีดี
ล้างเกียร์เอาดีๆแล้วพี่น้อง เอาเกียร์ล้าง
ลองแบบ
ยองคันเหรอ น้องกินข้าว น้ำโซ ให้น้ำโซดา น้ำส้มสายชู ล้าง จ้ะ จะยกข้าวหนึ่ง เนี่ย ตกแทะ ตกกับไตอึ้งอีกพี่น้อง
บรรยากาศครับมันสีแรงๆ สารบางเท่าเลยพี่น้องเลย
เสียงกับแจ่จะเสียงหัน นกเสียงหนูพี่น้อง กำลังหมองมันก็ดังห้องบ่คือกันเด้พี่น้อง
นี่ห้อง
เทั้งนกเทั้งหนูเนี่ย ห้องต่างกันอยู่เด้หนูแต่ละหม่อง
ห้องวางเลย
มันเป็นหนูเลยห้องว่าเป็น หาฟังเอาพี่น้อง สิคุยอยู่ มันเพื่อพังนี่บ่
ไม่ผักอะไร เสือจัง
มันเสียไหมเนี่ย เป็นแสเป็นสาวเป็น
ปลอดสารพิษ
แล้วท่านเป็นฟังเป็นฝาอย่าไปกัดบ่เขียข้ากวนเด้อพี่น้อง แต่ทางอื่นเพิ่นสิถือขะลำคือเฮาบ่
คือมือคนว่าถือหรอกมันหนัก
มันบ่ดีมาเพิ่นว่ามันแต่ที่แรกก็บ่จักว่ามันเป็นหยัง เพิ่นว่า เฒ่าเพิ่นว่ามัน ม่านลูกจั่งซี้มันสิออกยาก มันสิคา
ค่าหยังอ่ะ
ออกบ่ได้แหม
เจ้ได้เราบ่เคยเอาเทียเนาะ
ออกบ่ได้มันคาจั่งซี้แหม มีนางตันประตู
เพิ่นว่า
เพื่อถึงเขาค้ำใจ
ปัดฟ้าวมากคือบ่เรียกหมองเนาะพี่น้องเอ้ย
หือ อิหยังก็
ฟ้าวมากคือบ่เรียกหมอง
อิหยัง เรียกแนวใด
จักละ
บ่เข้าใจ
แต่จริงอ่อนดีเด้อพี่น้องเอ้ย ตำก็แซ่บครับ
มันถือไปละไอ้ปุ้ย หือ
นะ
เอาไปจุนั่นจุแจ่วนั่น มันถือจักหน่อยบ่
รู้ แล้วรูปูนแห้งไปสักหน่อยย้อนน้ำข้าง
ยามมันสุกมามันเป็นแตงไทยเด้พี่น้อง
โอ้ ยัดเขายัดเขาพี่น้อง
อิ่มบ่ติ
อีไป
อิ่มคือกัน <laughs> ก็เหลือหลายแท้พี่น้อง
ไม่เป็นหยังกินตัว มันเป็นของกิน
เอาไปผัดกะเพราเป็นไง
มา คักปัญญาไม่น้อย
มันหยัง มันหยังมัน มันหยังก็เบิ่งคักหลายติ
น่าอยู่น่ากินปานนั้นล่ะ
พี่น้องเอ้ย สิว่าโอ้ยแม่มันจิตเนี่ย
ว่าปานใดเนาะเตี้ย
สาวปุ๋ยก็ นับมื้อก็จะมาป่วงขึ้นป่วงขึ้น น้อมรับว่าซุอย่างแหละพี่น้อง เฮ็ดหยังให้มันเป็นตัวตนของเจ้าของเองมันจั่งสำบายใจพี่น้อง
ตะเวนตกดินนะครับพี่น้อง
มันต้องอิหยังหลายดอกพี่น้อง เรา ทำตัวให้มัน ธรรมชาติ อยู่ไสก็อยู่ง่ายพี่น้อง นั่งกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งก็แบบสบายสบาย
ง่ายแล้ว
ลางคนเพิ่นนั่นอยากไล่เว้าดู เอาเสียงลงเด้อพี่น้องเบิ่งแต่หน้าก็เบิ่งแต่เฮากินก็ได้
อยู่ง่ายแล้วทางนั้นพี่น้องทางนี้อยู่ยาก
อย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อ
มดแดงกัด
จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้
บ่าวปุ้ยจุผักครับผม
ดีใจหลายเลยมีหกเงินจับในมื้อนี้
โอ้ยดีใจตัวหันมามีพี่มีน้องครับบ่ได้มาฮอดซุมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่แล้ว
จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาก่อนละครับแม่หยังคือ
นี่ วันนี้ ได้กำลังใจดีๆจากพี่จากน้อง
แม่นครับผม
คำติชมของพี่น้องก็คือแรงผลักดัน
แม่น
ให้เฮาเฮ็ดคลิป ต่อไปก้าวเดินต่อไปพี่น้องบู
แม่น บ่เก่าก็ล่มนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเก่าได้เด้อครับพี่น้องบ่าวปุ้ยจุผักครับเอามื้อนี้ครับลวก ไส้อ่อนครับพี่น้องหรือว่าไส้ตันครับ หมูและหมูอิหยังก่อนปลาหมึกอิหยังก่อน
โอ้ย
หมึกกระดองน้อยครับพี่น้อง
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเว้า
แม่นบ่หมึกกระดองน้อยบ่
แม่นจ้ะหมึกกระดองกับปั่นใส่หมูใส่ตันพี่น้อง
ฮะ เนี่ยจังซั่นแล้ว บอกว่าเจ้าฟ้าบ่เจ้าของไปใส่แผ่นสะดุดอยู่พี่น้องเอ้ย
ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยจุผักเอามื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ
จ้าญาติกันเว้าอยู่
จิ้วจิ้ว
ญาติกันเว้าพี่น้อง
งานมันยังไงใส่อยู่